Reuters งานเข้า Ethereum พบบั๊กในตัว Client ทำให้เกิดการ fork แยกเครือข่ายถึง 50%บั๊กตัวหนึ่งในตัว Client เวอร์ชันเก่าของ Ethereum ที่ชื่อว่า Geth ได้ส่งผลทำให้ node ที่รัน Client เวอร์ชันเก่าตัวนี้ต้องมีการ fork แยกเครือข่ายออกมาข้อบกพร่องดังกล่าวส่งผลกระทบต่อ Client Geth เวอร์ชันเก่าโดยเฉพาะเวอร์ชัน 1.10.7 และเวอร์ชันก่อนหน้าซึ่งคิดเป็นเกือบ 75% ของโหนด Ethereum ทั้งหมดและ 73% ของ Client Geth ยังคงใช้งานเวอร์ชันเก่าอยู่ ซึ่งหมายความว่าประมาณ 54% ของโหนด Ethereum กำลังทำงานโดยมีข้อบกพร่องด้านโครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญ ความกังวลคือสิ่งนี้อาจนำไปสู่การโจมตีแบบ double spend หรือการที่ผู้ใช้งานทำการจ่ายเหรียญออกไป แต่ธุรกรรมถูกนำไปบันทึกอยู่บน chain อีกตัวหนึ่งที่ถูก fork แยกออกมานั่นเอง Block Research ระบุว่า address ตัวนี้ถูกใช้เพื่อทำการโจมตีดังกล่าว และถูกรับเหรียญผ่าน Tornado Cash นอกจากนี้บั๊กดังกล่าวยังมีโอกาสที่จะส่งผลกระทบต่อ EVM Compatible Chain อื่นๆ อีกด้วย ซึ่งก่อนหน้านี้มันเคยถูกค้นพบบน Binance Smart Chain โดย address ตัวนี้และบน Huobi Eco Chain บน address ตัวนี้ แต่อย่างไรก็ตามดูเหมือนว่า chain ของ Polygon นั้นไม่มีการเจอข้อบกพร่องดังกล่าว ผลกระทบของการ fork แม้ว่าโหนดบางส่วนจะแยกออกจากเครือข่าย แต่ดูเหมือนว่าจะยังไม่มีการแตกสาขาขนาดใหญ่ เนื่องจากนักขุดส่วนใหญ่รันตัว Ethereum เวอร์ชันที่อัปเดตล่าสุดแล้ว ซึ่งหมายความว่าเครือข่ายขนาดใหญ่ปัจจุบันกำลังรันตัวดั้งเดิมอยู่ ในส่วนของโหนดที่รันตัว Geth เวอร์ชันเก่าอยู่นี้ทำให้ผู้รันไม่สามารถเข้าถึงเครือข่ายหลักได้อย่างมีประสิทธิภาพ ส่งผลทำให้อาจเกิดการเจาะช่องโหว่ได้ แต่อย่างไรก็ตาม ดูเหมือนว่าตอนนี้เครือข่ายจะดูนิ่งขึ้นมาแล้วนายมาติน สเวนเด้หัวหน้าทีมรักษาความปลอดภัยของ Ethereum Foundation ทวีตว่าบั๊กของ Consensus ตัวนี้กระทบ Mainnet ในวันนี้ กดอ่านข่าวงานเข้า Ethereum พบบั๊กในตัว Client ทำให้เกิดการ fork แยกเครือข่ายถึง 50%ต่อที่ Siamblockchain